เรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ยโดน เก็บยา อุ้ยเยอะเยอะโดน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 โอ้ย อืม ร้อย เอาเอาโดนแรงหนาวเนี่ย ที่สองว่ะไปไปไป อยู่ไหนกันเนี่ย หลบก่อนก็ได้วะ เฮ้ยโอ้ยพิเศษ เรียบร้อย พิเศษอีกแล้วมา อยู่ฝั่งนู้นกันเหรอเนี่ย เรียบร้อยโคตรเก่งอุ้ยโอ้โหเฮียโดนดักหน้า มันมีดับหนึ่งอยู่เว้ย โดน โดน โดนเหลือ มามาดิวะ มาดิวะ นี่แน่ มา หมุน นี่ไงเขาเรียกว่าคือแย่งข้าวอ่ะ หมุน ไม่โดนโดนดักแล้วโดนดักแล้ว โดนจ้า Welcome to family son นี่นะลูกสาวว่าไง โอ้ยเหี้ยเหี้ยตัวใจวะ เอื้อตาย ดับหนึ่งอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยยังดับหนึ่งอยู่มีเวลามีเวลา ไหนกัน อุ้ยอุ้ยตาย โดนเรียบร้อยฆ่าได้ด้วยสวย ที่หนึ่งว่ะ เมียลองผมได้ที่หนึ่งเว้ยนี่ไงนี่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 แน่นี่แน่อย่ามา นี่ดูคะแนนซะก่อน